รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน น้ำดื่มตราสิงห์ กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ
ต้นน้ำเคยอ่านในหนังสือเขาบอกว่าจังหวัดราชบุรีเนี่ยเป็นเมืองของพระราชาเหรอคะ
คำว่าราชบุรีหมายถึงเมืองพระราชาที่เอาคำว่าราชามาบวกกับบุรี แต่เวลาอ่านออกเสียงต้องอ่านออกเสียงชอช้างเป็นสระอะครึ่งเสียง อ่านว่าราชบุรี ไม่ใช่ราชลีอย่างที่ใครๆเขาออกเสียงผิดกันจำไว้นะจ๊ะ แล้วเมืองราชบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองเก่าแก่เมืองหนึ่งของประเทศไทยที่สมัยนั้นเขาเรียกว่าเมืองทวาราวดีค่ะ
อ้าวแล้วมีใครพอจะตอบคุณลุงได้บ้าง ว่ามาราชบุรีทั้งทีเขามีอะไรขึ้นชื่อบ้าง
มาราชบุรีเนี่ยก็ต้องคิดถึงโอ่งมังกรสิคะ
โอ่งในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเขาบอกไว้ว่า โอ่งเป็นหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาที่ใช้ดินเหนียวมาปั้นขึ้นรูปให้เป็นรูปทรงที่สวยงามตามต้องการ แล้วตากแห้งก่อนจะนำไปเผาเพื่อให้มีความแข็งแกร่งทนทาน ส่วนโอ่งราชบุรีเนี่ยก็นิยมทำเป็นลวดลายมังกรจ้ะ
เอ๊ะแล้วทำไมเขาต้องเขียนเป็นลายมังกรด้วยล่ะคะ
ทำไมต้องเป็นลายมังกรเนอะ นะคำถามดีนะ ก็เพราะ ลุงคิดว่ามันเป็นเพราะว่าอย่างนี้ว่า คนจีนสมัยก่อนเนี่ยเขามาอยู่เมืองไทย แล้วพวกที่ปั้นโอ่งก็ดีเจ้าของโรงงานปั้นโอ่งก็ดีเนี่ยเชื้อสายมาสืบมาจากเมืองจีน คราวนี้คนจีนเนี่ยเขาถือว่ามังกรเนี่ยเป็นสัตว์มงคล เป็นสัตว์ที่อยู่ในวัฒนธรรมของคนจีนถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเทพเลยล่ะเขาก็เลยปั้นเนี่ยไอโอ่งเนี่ยนะเป็นรูปลายมังกรอย่างที่เห็น
อย่างนี้นี่เอง แล้วทำไมเขาต้องปั้นโอ่งที่ราชบุรีด้วยล่ะคะ ปั้นที่จังหวัดอื่นไม่ได้เหรอคะ
มันชอบถามจริงนะ
แหมขี้สงสัยจังเลยนะ เหตุที่เขามาปั้นที่เนี่ยก็เพราะว่าดินที่เนี่ยมีคุณภาพดีเป็นสีน้ำตาลแดง และมีความเหนียวเกาะติดกันได้ง่ายจ้ะ
แล้วในอดีตนะไอโอ่งมังกรเนี่ยจะแพร่หลายไปตาม ไปตามสถานที่ที่อยู่ริมน้ำแม่น้ำลำคลองทั้งหลายเพราะว่า โอ่งเนี่ยเขาขนส่งทางเรือเรือก็ไปตามแม่น้ำแล้วก็ไปตามคลองก็เลยไปแพร่หลายด้วยทางเรือแต่ปัจจุบันนี้เขาไปทางรถบรรทุก เพราะฉะนั้นโอ่งก็ไปกันแพร่หลายทั่วไปเลยในประเทศเลยเจอโอ่งที่เป็นลายมังกรคนก็เลยบอกว่าอ้านี่มันโอ่งราชบุรีนี่นะ
แหมประวัติศาสตร์นี่น่าสนใจจังเลยนะคะทำให้ต้นน้ำเนี่ยอยากจะเรียนรู้วิธีปั้นโอ่งขึ้นมาแล้วล่ะสิคะ
ตกลงสนใจขนาดนั้นเลยเหรออ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนกลับกรุงเทพเราจะไปแวะดูกันซะเลยดีไหม
ดีค่ะ
ดีค่ะ
พี่กุ๊กกิ๊กรู้ไหมคะว่าจังหวัดราชบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่รวยนะคะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
ก็เพราะว่าโอ่งตกแล้วไม่ยอมเก็บไงล่ะคะ
โอ้ตกแล้วไม่ยอมเก็บ ตกแล้วมันก็แตกใช่ไหมอ๋อเลยรวยเลยไม่ยอม
ร่วมสนับสนุนของรางวัลโดย สกอล่า สื่อการศึกษาเสริมสร้างพัฒนาการและความคิด
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน น้ำดื่มตราสิงห์ กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ